สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องนะคะ YouTube ฝ้ายดุษฎีนะคะ ก็ วันหยุดนะคะ ในยามที่งานลิเกโดนยกเลิกกันหมดเลยนะคะ พี่นัททำอะไรอะ
แพ็คของครับ
แพ็คของเราทำอะไรขายคะ
ฮะ
เราทำอะไรขาย
พริกทอด
พริกทอดนะคะนี่เราจะให้ดูตอนนี้เราก็ นี่นะคะทำพริกทอดนะคะ ประทังชีวิตกันไป ในยามโควิดนะคะ ก็ห่อละ130 บาทนะคะ ก็มีรสมาล่า ต้มยำ
ชีส
ชีสสาหร่าย
บาร์บีคิว
แล้วก็บาร์บีคิวนะคะ เราจะทำ5รสนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่นัทกำลังแพ็ควันนี้ก็ได้ประมาณ100กว่าห่อแล้วก็ขอบพระคุณน้ำใจขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ตอนนี้ก็นี่นะคะ นี่นะคะ แม่ก็ทอดพริกแม่พริกออกมาจากกระทะสดๆบอกเลยว่าเราแกะพริกกันเอง ทอดพริกกันเองนะคะ ไม่ได้ไปรับมาจากใครนะ ไม่ได้ไปรับมาจากใครนะทำแล้วก็อันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะผสมนะคะ
ทำเองขายเอง
ใช่ทำเองขายเอง แต่ไม่ได้กินเองนะคะ เพราะว่าไม่พอกินค่ะ เพราะว่าออเดอร์ล้น นี่ ล้อเล่นล้อเล่นก็ ขอ อุดหนุนกันที่เฟซดุษฎีฝ้ายนะคะ ทักกันมาได้เลยนะคะ น่าทานมาก อันนี้เพิ่งออกจากกระทะร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
โดนน่าจะพอง
เดี๋ยวพองนะ